1ก่อนค่ะทิชาใส่ให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่ปรบมือ อ้าว1เย้ อ่ะ2อยู่ไหนคะลูก2เลข2นะ เลข2นะ อันนี้เลข
เลข 10
10 เย
เย้
้ อ่ะใส่ต่อลูกนี่เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ
เลข4ค่ะ
เลข4ไหนเลข4เลข4อยู่ไหนคะ เลข4อยู่ไหนคะ เย้
เขากำไว้แล้วก็เก่งมาก
เย้ เลข4อ่ะต่อไปลูกใส่ให้หมดเลยอันนั้นเลขอะไรคะ อันนั้นเลขอะไรคะ
ใช่เปล่า
อันนั้นเลขอะไรคะ
ใช่เปล่านะ
เลขอะไรนะ
เห็นไหม เหมือนเปล่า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 
เลขอะไรนะ อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะลูก
เหมือนเปล่านะเหมือนเปล่านะเอาเลื่อนหนึ่งให้ลงดีๆใส่เร็วใส่เร็วใส่เร็ว
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
เขาดูนะเห็นไหม เพราะมันเป็นหัวใจเหมือนกันทั้ง3และ9เห็นไหม3กับ9ใส่เป็นหัวใจก็ได้ทั้งคู่แต่เขาต้องดูว่าเป็นเลขอะไรถึงจะเหมือนกันหมุนอีกหน่อยหมุนอีกหน่อยค่ะหมุนอีกหน่อย หมุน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  หมุนอีกนิดนึง มาช่วยหน่อย
จะได้แล้ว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 
นั่นแหละเย
เย้ต่อไปค่ะลูกต่อไปเลขอะไร
้
เลขอะไรคะ เลขอะไรคะหนูหยิบมาเลขอะไรคะ เลข7 ไหนเลข7คะเลข7อยู่ไหนคะ
7
เลข7อยู่ไหนคะ เก่งมากค่ะลูก ใส่เลย เย้ต่อไปค่ะลูกอันนี้เลขอะไรคะ
2
2 เย
โอ้โห้
เลข8ไหนเลข 8ลูก
8 โอ้โห
โอ้เก่งมากเลยค่ะ <laughs> เก่งจังเลยค่ะลูกต่อไปเลขอะไรเอ่ย
นี่เลข 6นะเลข 6
อันนั้นเลขอะไรคะ เลข 6เย
เก่งมาก้
ต่อไปเลขอะไรคะลูก
ต่อไปเลขอะไร เลขอะไรใกล้เสร็จแล้ว 12
เลข 12เก่
โอ้โหเก่งจริงๆ
ง จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว นั่นเลขอะไรคะลูก นั่นเลขอะไร เลข5เก่งมากค่ะลูก <laughs> เก่งจังเลยค่ะ
ลงไหมลงไหมลงไหม
สองอันสุดท้ายลูกอ่ะ
เลขอะไรนะเลข 11ค่ะ11อยู่ไหน11อยู่ไหน
อีกอันสุดท้าย หมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใกล้ละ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 
อีกนิดเดียวค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวล้มทั้งอันเลย ช่วยทิชาหน่อยช่วยทิชาหน่อย หมุนค่ะหมุนหมุนลูกหมุนหมุน ป้าช่วยป้าช่วย
เย
นี้
อ้าว the last
่ the last one
one นั่นไหนลูก เอาวางเลยเร็ว
อันสุดท้ายละอันสุดท้ายละตรงไหนนะ คิดนานใช่อันสุดท้ายโถเอ้ยมีร่องเดียวลูก อันนี้เร็ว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 
ได้ยังได้ยัง
Big clap นะลงไหมลงไหม
เออ big clap แล้วเลยอ่ะหนูใส่เองหนูใส่เองหนูใส่เองหนูวางเอง
ลงยังลงไหมใส่ที่วางดีวางดีวาง วาง วางดีวางดีวาง
อ่ะหนูวางเองสิคะ
นี่ไงวางป้าวางให้ป้าวางให้ป้าวางให้โอเค Big clap ด้วยนะ
เ
อะไร big clap ก่อน big clap ก่อน หมุนด้วยหมุนด้วยเย้ ทิชา
อ่ะหนู big clap ด้วยสิ
big clap ยังไง
big ทิชา big clap ลูก
big clap ยังไงโอ้เก่งมากค่ะ
เย้
เก่งมากค่ะ ดูนะ โอ้โหครบทุกเลขค่ะ